ไม่มีสอบเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
ใครที่เป็นคนขี้เบื่อต้องชอบวิชาโทเราเลยแหละจะร้องไห้กับวิชานี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง จี ที
To love เย้
เย้ก็มาต่อกันกับ part สองนะครับ รีวิววิชาที่เด็กวิทยาลัยศาสนศึกษาปี สอง ต้องเจอ part สอง ซึ่ง part สองของเราก็จะเป็นเทอมสองอ่ะเดี๋ยวบอมแบมเล่าก่อนว่าเทอมสองของเราอะมันจะแปลกยังไง
อืม คือเด็กศาสนาปีสองเทอมสองจะต้องเลือกวิชาโทซึ่งวิชาโทเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายตัวมาก
อืม
เช่นภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น ภาษาจีนรวมถึงวิชาที่เปิดใหม่ล่าสุดก็คือจิตวิทยาเด็กและครอบครัว
อืม
ซึ่ง
เราเรียนโทนี้ด้วยกันเลยสองคน่นะคะแต่ว่าอันนี้คือบอกตรงๆเลยนะถ้าเกิดว่ามาเรียนแล้วบางวิชาลงไม่ถึง
ใช อืม
สามสิบ คน
อืม
วิชาโทนั้นจะไม่เปิดนะครับ
ใช
อ่ ย่างในปีเราอ่ะมีวิชาโทเปิดแค่โทอิงโทจีนแล้วก็โทจิตวิทยา
อืมจีนแล้วก็จิตวิทยา
โทญี่ปุ่นไม่เปิดนะครับปีนี้
เสียดายมาก <chuckles>
เออแล้วก็จริงๆมีโททรัพยากรมนุษย์ก็ไม่เปิดนะครับแรงมากอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเริ่มจากวิชาแรกนะครับ
อืมไม่เปิด เสียดายมาก อื ม
วิชามนุษย์และเสรีภาพครับผม
อ๋อ อันนี้ก็คือเรียนกับอาจารย์คนใหม่เลย ก็คืออาจารย์แอนดรูเป็นอาจารย์ที่เขามาสอนต่อจากวิชาโลกทัศน์ทางศาสนา
อืม อืม
แล้วเขาก็มาต่อให้วิชานี้เลยแบบเต็มๆเป็นของเขาไปเลย ซึ่งวิชาเนี้ยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งวิชาที่สนุกเพราะว่า
สนุกสนุก
ได้ discuss กับอาจารย์ด้วย ได้ discuss กับเพื่อนกันเองด้วย แต่คือวิชาเนี้ยมันดีอย่างตรงที่อาจารย์อ่ะเขาจะคอยเบรกเราอะเบรกไม่ให้เรามีอคติหรือต้องแบบว่ามีคำตอบให้กับสิ่งนี้ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างคือแบบมันไม่มีคำตอบที่ตายตัว แต่บางทีพวกเราอย่างเงี้ยจะชอบพยายามแบบหาคำตอบให้มันอะจะชอบไป confirm ว่าเนี่ยแหละคือคำตอบที่ถูกต้องของมัน
ในวิชานี้เราจะเรียนเกี่ยวกับไอเดียของแต่ละคนที่มีต่อเสรีภาพนะครับอ่าคุณคุณไหมเหมือนกับที่โลกทัศน์ศาสนาก็จะเป็นไอเดียของศาสนาใช่ปะก็อันนี้แตกต่างกันก็คือจะเป็นเสรีภาพโดยตรงเลยความหมาย
อืม ใช่ ใช่ อืม อืม
meaning อะไรวิชานี้คือครบ
ถ้าเกิดว่าเรารู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเสรีภาพแล้วใช่ปะไป week ต่อไปอะไปใช้ต่อได้เลย
ข้อสอบวิชานี้ไม่ได้ยากหรอก เพราะเป็น take home ก็เป็นข้อเขียน แล้วอาจารย์อะชาวต่างชาติก็จริงนะครับ แต่ว่าอาจารย์อะเขาเขาเคยอยู่ไทยที่เชียงใหม่เนาะ แต่ว่าเขาก็สอนที่อเมริกาแหละตอนนี้แต่ว่าเขาให้เขียนได้ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถเอามาเขียนได้นะครับ
อืม อืม ภาษาอังกฤษ เขียนได้
แล้วเขาก็ไม่ได้จำกัดด้วยว่าจะเขียนน้อยหรือเขียนเยอะ
ใช่
แค่เขียนให้ถูกต้อง
เขียนให้ตรงประเด็นแล้วก็ระวังเรื่องของการแบบไปคัดลอกมาสำคัญมาก
สำคัญมากๆไม่ใช่แค่วิชานี้ทุกวิชาด้วยบางคนอ่ะคิดว่าเฮ้ยมันต้องเขียนเยอะสิก็ลอกมาเลยแล้วสรุปก็โปกอาจารย์เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบติด
อืม วิชาเลย อืมอืม อืม
F ติด U ก็อย่าทำเลยนะครับ
อย่าเลย หรือถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันต้องใช้จริงๆอะอ้างอิง ใส่อ้างอิงดีกว่า บางทีนะ ถ้าอ่านี่เป็นเทคนิคก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำเป็นตัว reference หรือว่าอ้างอิง ถ้าเราไม่ได้ทำแบบนั้นอะเราอาจจะเขียนลงไปในข้อสอบเลยก็ได้ว่าอ้างอิงจากในอะไรแล้วคอยใช่ทำแบบนั้นไปจะดีกว่า
กล่าวว่า จริงๆเรามองว่าการทำข้อสอบแบบ take home ทุกวิชาควรที่จะหาอ้างอิง เพราะว่าด้วยไอเดียของเราเองมันอาจจะไม่เยอะพอด้วยมันอาจจะไม่
อืม อืม
support ไอเดียของเราเองมันจะปังขนาดนั้นได้ไง เราต้องเอาไอเดียคนอื่นมา
อืม
support ในไอเดียของเราเอ่งอีกทีนึงอะไรอย่างนี้ซึ่งวิชานี้ก็ตัดเกรดเป็น
ใช ใช่
A B C D คือจริงๆทุกวิชาในเทอมเนี้ยยังไม่ได้ออกเกรดตอนที่เราถ่ายคลิปกันนะก็ลุ้นนะคะวิชาที่สองนะครับชื่อวิชาว่าลัทธิทางการเมืองและความผาสุกของมนุษย์เฮ้ยชื่อมันดูโอเวอร์อะไรเปล่าจริงแล้วไม่คือมันใกล้ตัวมากๆ
เออ อืม
เพราะว่าเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ใช่ คือมันจะเป็นเรื่องมุมมองแนวคิดต่างๆทางการเมืองเช่นเสรีนิยม
อืม
อนุรักษ์นิยมสังคมนิยม
อ่า
รวมถึงอนาธิปไตย คอมมิวนิสต์ อะไรพวกนี้ด้วย
ใช่เป็น basic เกี่ยวกับการเมือง
อืม
คือเราเรียนศาสนศึกษาเราก็ต้องรู้เรื่องของการเมืองด้วย
การที่เรารู้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองอ่ะ เป็นอีกหนึ่งทางที่จะทำให้เราเข้าใจศาสนาหรือเข้าใจสภาพสังคมณตอนนั้นด้วย
ใช่แล้ววิชาเนี้ยอาจารย์เขาก็จะไม่ได้สอนยาก คือเขาจะเอาเนื้อหามา แต่ว่าเนื้อหาไม่เยอะเลยนะทุกคน
อืม
เป็นประเด็นแล้วเขาอาจารย์เขาจะเน้นพูดมากกว่า อาจารย์จะสอนเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตัวอย่างเลคเชอร์พี่มอมแมมเขาแบบจดไปเป็นอย่างไร
ก็จะเป็นแบบนี้เลย คืออันเนี้ยจดเป็นภาษาไทยนะ เพราะว่าจะได้ให้เพื่อนแบบว่าอ่านเข้าใจกัน บอกก่อนว่าอันเนี้ยเอามาจากในสไลด์นั่นแหละ แล้วก็มาแปล
อืม
แล้วก็เอามาแบบขยายให้ชัดเจนขึ้น ให้เข้าใจมากขึ้น และอันเนี้ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวา อันเนี้ยเป็น topic ที่แบบว่าทุกคนอาจจะงงว่าซ้ายขวาคืออะไร
อืม
อย่างเราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันคืออะไร
มาพูดถึงเรื่องการสอบในวิชานี้ดีกว่านะครับการภาพเป็นไงบ้าง
อืม ถ้าอย่างกลางภาคเนี่ยก็จะเป็น Google Form แล้วบอกก่อนว่าการสอบของอาจารย์ไมลอสอ่ะมันจะมีข้อดีคือออกตามเนื้อหาที่เขาสอนเลย
ใช่ ไม่ได้วิเคราะห์เยอะนะ
ใช่ไม่ได้วิเคราะห์เยอะนะ แต่ว่ามันก็จะมีเป็นข้อโบนัสสองข้อ ใครทำได้ก็ทำนะ แต่ว่าข้อนั้นอ่ะมันจะเป็นการวิเคราะห์นิดนึงและมันจะเป็นเหมือนการถามความคิดเห็นเรา
เรามาพูดกันในเรื่องของ final วิชานี้กันดีกว่านะครับ
เออเป็น Google Form แล้วก็เป็นแบบสัมภาษณ์
เขาก็จะมีสอบสัมภาษณ์ ซึ่งเราก็เป็นคนที่สอบสัมภาษณ์จริงๆแล้วอ่ะมาเล่าก่อนสอบสัมภาษณ์อาจารย์ใจดีมากๆเลยนะคะด้วยความที่สอบสัมภาษณ์อาจารย์จะถามแบบปลายเปิด
อืม
แล้วเราก็จะสามารถ create คำตอบได้ แล้วก็โน้มน้าวให้เขาอะเชื่อว่าคำตอบของเราเป็นเรื่องจริง อาจารย์ก็ใจดีนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าสัมภาษณ์มันจะยาก
เรื่องของการเรียนรู้สึกว่าเขาใช้ศัพท์ที่แบบไม่ได้ยาก ถ้าเกิดว่าเราฟังเขาดีๆอ่ะอืม
สไลด์ก็ไม่ได้ยาก แล้วพออ่านสไลด์เรา get จากสไลด์เราก็เอาคำคำอธิบายเขา แค่นี้ก็จบแล้วสำหรับวิชานี้ง่ายปะ
อืม ใช่ ง่ายนะ เออ
ทุกคนครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กันที่ห้องเจน เพราะว่าตอนที่อยู่กับบอมแบมก็คือไม่ได้ถ่าย ดังนั้นเจนก็จะมารีวิวด้วยตัวเองในสองวิชานี้เลยนะครับอ่ะวิชาที่สามที่เราได้เรียนกันในปีสองพันสิบสองนะครับ ก็คือวิชาศาสนาวิทยาศาสตร์และการเยียวยาแบบองค์รวม วิชานี้จะเป็นวิชาที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นิดนึง ก็คือมันจะเรียนเรื่องของการแพทย์กับศาสนาควบคู่กันนะครับ ก็คือเออการรักษาในทางแพทย์ การรักษาในทางศาสนานั้น มันมีที่มาอย่างไร มันมีความสัมพันธ์ในลักษณะไหนนะคะบอกเลยว่าวิชานี้คือมีความเป็นมหิดลนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันบูรณาการสองอย่างเนี้ยไว้ด้วยกันนะครับ การเรียนก็คืออาจารย์เนื้อหาจะเป็นสไลด์ คือเนื้อหาไม่ได้ยากนะครับ ก็เป็นสไลด์ในแต่ละ week ข้อสอบก็ไม่ได้ออกยากนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเรียนกับอาจารย์เซนจอย ข้อสอบก็จะเป็น Google Form แต่ว่าเป็น Google Form ลักษณะของการเขียน paragraph ยาวๆ ให้เวลาทำประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับวิชานี้คือไม่ได้ยากจริงๆ แล้วก็อาจารย์ใจดีมากๆนะครับ วิชาต่อไปคือวิชาการเคลื่อนไหวใหม่ทางศาสนา เจนบอกเลยนะครับว่าเจนร้องไห้กับวิชานี้ไปแล้วนะครับเพราะเป็นวิชาที่เนื้อหาเยอะ มากๆ วิชานี้จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวใหม่ทางศาสนา ทุกคนเข้าใจคำนี้ปะทุกคนอ่ะจะรู้จักในศาสนาพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูอะไรอย่างนี้ใช่ปะอันนั้นคือศาสนา basic แต่ว่าการเคลื่อนไหวใหม่ทางศาสนาเป็นแบบแตกออกมาจากพวกนี้อีกก็คือกลุ่มหรือลัทธิที่เราไม่ค่อยรู้จักกันนะครับของทั่วโลก ซึ่งทุกคนรู้ใช่ปะว่าทั่วโลกอ่ะมันแบบมันเยอะมากๆเลยนะครับดังนั้นเราจะได้เรียนทุกอย่างเลย รวมไปถึงยันเรื่องของแบบ ยู เอฟ โอ เลยนะทุกคนคือแบบว่าเฮ้ยมันเรียนเยอะมากๆนะครับสไลด์มีแบบอาทิตย์ละ ร้อย กว่าสไลด์ แล้วเนื้อหาแบบแน่นสุดๆเลยนะครับข้อสอบก็ยากมากๆนะครับคือต้องทำให้จบภายในสามชั่วโมงแล้วข้อหนึ่งเหมือนมีแบบมันจะย่อยย่อยย่อยลงไปอีกสี่ข้อห้าข้อซ้อนๆกันอยู่นะครับบอกเลยว่าใครที่เรียนวิชานี้ระวังทั้งเนื้อหาและระวังทั้งการสอบนะครับว่าอาจารย์ไม่ปรานีแน่นอน วิชาที่ห้านะครับชื่อวิชาว่าการคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม วิชานี้เป็นวิชาที่ผ่อนคลายนะครับเพราะว่าวิชานี้ความพิเศษคือไม่มีสอบเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
เป็นเก็บคะแนนทั้งหมดเลยร้อยคะแนน
วิชาเนี้ยถือว่าเป็นวิชาที่ผ่อนคลายจริง เอาจริงๆนะ มันจะไม่มีเรื่องศาสนาอะไรเลยไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
แต่ว่ามันจะเป็นเชิงการคิดถึงเรื่องนวัตกรรม ความสร้างสรรค์ มันสามารถให้เราไปต่อยอดได้ในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งไอ้เรื่องของนวัตกรรมหรือว่าความคิดสร้างสรรค์อะอย่าไปโฟกัสแค่ว่ามันจะเป็นเรื่องของธุรกิจ เพราะจริงๆอะมันสามารถใช้การเรียนก็ใช้ได้อืม
ใช่การเรียนใช้ได้หรือการใช้ชีวิตการวางแผนเรื่องอื่นๆ
อืม
วิชานี้สามารถประยุกต์ใช้ได้หมดเลย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะมาแบบโยนความคิดสร้างสรรค์ให้คิดเฉยๆไม่มันมีเนื้อหาจริงๆอยู่
อืมอย่างอันเนี้ยเป็นเครื่องมือ อันนี้คืองานกลุ่มของเราเอง
SWOT analysis
คืออย่าง SWOT อันเนี้ยมันก็จะเป็นเครื่องมือที่แบบว่าหา S คือ strength จุดแข็ง
อืม
W เป็น weakness O opportunity แล้วก็
weakness opportunity
threat คือเรื่องของแบบภัยคุกคาม
อืม
เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่สามารถทำให้เราก้าวหน้าในอาชีพหรือว่าในงานต่างๆที่เราจะเอาไปใช้ได้
แล้วก็จะมีงานกลุ่มด้วยแล้วก็งานเดี่ยวด้วย
อืม
ซึ่งงานกลุ่มอ่ะจะทำให้จบในคาบเลย แล้วก็จะมาผลัดกันนำเสนอ แล้วแบบเพื่อนๆแต่ละคนโหความคิดสร้างสรรค์คือเลิศมากก็จะได้เห็นไอเดียเพื่อนอะไรอย่างนี้
เลิศมาก
แต่งานเดี่ยวก็มีนะครับ งานเดี่ยวคือจะเก็บ
อืม
ยี่สิบ คะแนนต่องาน
ซึ่งอันเนี้ยงานเดี่ยวก็ถือว่าดีอย่างนะ เพราะว่าด้วยความที่มันอยู่กับตัวเองด้วยมั้ง ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองอ่ะมันจะออกมาเต็มที่
ก็ไม่ได้ยากเหมือนกัน งานเดี่ยวก็คือเป็นเนื้อหาที่เราเรียนไปในแต่ละคาบ
ใช่
วิชานี้ก็คือข้อดีด้วยคือตัดเกรดเป็น A B C D
อืม
วิชานี้เหมือนน่าจะได้ B B บวก A กันทุกคนเลยแหละถ้าเกิดว่าส่งงานครบตั้ง่ใจ
อืม ใช
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานกลุ่มก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าเรียนนะอาจารย์เขาก็รู้นะ
เขาก็จะมีการเช็ค มีการแคปรูปก่อนที่จะเริ่มเรียนอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ ที่เราพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าเทอมนี้จะมีวิชาโทจะจบปีสี่เลย
อืม
ซึ่งก็มาถึงวิชาโทแล้วครับ วิชาโทของเราคือวิชาพัฒนาการเด็กและครอบครัว
คือด้วยความที่แบบว่ามันเป็นวิชาโทเปิดใหม่ เป็นหนูทดลองซึ่งเอาจริงๆตอนเรียนอ่ะ
รุ่นแรก
มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ มันมีคำว่าเด็ก มันมีคำว่าครอบครัวก็จริง แต่ว่าจริงๆแล้ว
คน
ใช่ มันคือคน มันคือมนุษย์นี่เอง มันแค่เหมือนกับว่าเริ่มตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงตอนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ย
รวมไปถึงวางแผนเรื่องอาชีพด้วย
เพราะว่าเหมือนเรื่องอาชีพแบบมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราด้วยเนาะ อ้อแต่วิชาเนี้ยมันไม่ได้เชิงวิเคราะห์ มันจะเป็นการจำ
ใช่ เดี๋ยวพูดก่อนว่าตอนแรกเรา bias วิชานี้ว่าแบบมันจะน่าสนใจไหมแต่พอมาเรียนจริงแล้วมันน่าสนใจเพราะว่าหลังจากเรียนจบวิชานี้เราจะรู้เลยว่าเรามองเห็นเด็กเราจะรู้เลยกี่ขวบ
เออ เราจะพอเดาได้เลยใช่
กี่ขวบ ช็อกว่าเออ
มันมันสามารถทำแบบนั้นได้จริงๆนะ
การเรียนการสอนวิชานี้ก็ดีนะครับ อาจารย์ก็จะมีอาจารย์หลายท่าน เพราะว่าอาจารย์อาจจะมาจากสถาบันเด็กและครอบครัวก็คือข้างๆคณะเราเนี่ยแหละเขาก็จะมาสอนในรายวิชานี้แบบมีอาจารย์หลายคน
อืม อืม คณะอืม
ถ้าเกิดว่าเบื่ออาจารย์คนนี้อ่ะก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามีมูดหลายคนเลย
อ่าอืม
โอ้โห ใครที่เป็นคนขี้เบื่อต้องชอบวิชาโทเราเลยแหละ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเลคเชอร์เนาะ มันเป็นการจำอะ
อืม
ดังนั้นอะเวลาทำเลคเชอร์มันก็จะเน้นตรงจุดสำคัญได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้
นี่มีเด็กปฐมวัย
ใช่ มีเด็กปฐมวัย มีพัฒนาการต่างๆ มีแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอย่างอันเนี้ยน่าจะวัยรุ่น ซึ่งโอ้แต่พูดถึงวัยรุ่นอะเนื้อหาเยอะมาก อ๋อ แล้วมันก็จะมีเรื่องของไอ้นี่ด้วยนะ รูปแบบการเลี้ยงดูของพ่อแม่
อ่ะใช่
อันเนี้ยน่าสนใจมากอืม
การสอบวิชานี้ไม่ยากว่าเป็นการสอบ Google Form ที่เวลาเยอะ
เหมือน กัน เยอะอืม
แล้วก็ข้อสอบไม่ได้ยาก
ตามเนื้อหาเลย และอย่างที่บอกคือมันไม่ใช่วิชาที่วิเคราะห์ต้องอาศัยการจำ
เฮ้ยพูดถึงการเรียนการสอนเพิ่มเติมคือ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราได้เรียน onsite อาจารย์เขาบอกกันนะว่าเราอาจจะได้ไปแบบสังเกตการเด็กที่คณะของเขาเลยเออไปทำงานกลุ่มโปรเจกต์กลุ่มอะไรเงี้ยก็คงจะน่าสนุกแต่ว่าเราสองคนคงจะต้องรอตอนปีสามปีสี่เนาะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิววิชาที่เด็กวิทยาศาสตร์ศึกษาปีสอง
อืม อืม ใช่ อืม
part สองต้องเจอ ก็มอลปีสองก็เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่มีเนื้อหาวิชาน้อยลงจากปีหนึ่งแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้นเลยคือต้องตั้งใจขึ้นเลยนะครับก็
อืม อืม
happy นะครับแต่ว่าไม่ค่อย happy เพราะว่าเรียนออนไลน์มันก็แอบแอบหมดไฟนิดนึง
อืม
แต่เราก็หวังว่าน้องๆที่จะมาเรียนในอนาคตที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจในรายวิชาต่างๆ แล้วมาเรียนใจเรียน onsite ก็จะ happy นะครับ
ส่วนตัวแล้วในช่วงปีสองอ่ะรู้สึกว่าอย่างที่เจนบอกเลยคือเนื้อหามันจะแบบเข้มข้นมากขึ้นไอ้เข้มข้นไม่ว่าแต่เราเรียนออนไลน์ passion อะไรอย่างเงี้ยมันหมดง่ายมากพยายามหากิจกรรมหรือหาอะไรต่างๆที่แบบว่าให้ตัวเองมัน active อยู่ตลอดอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องมาลนตอนใกล้สอบโดยรวมก็ปีสองถือว่าทำให้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมันได้
อืม
discuss เยอะมากทำให้กลายเป็นคนที่แบบว่ากล้าพูดกล้าทำกล้าอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
อืม สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะมาชมคอนเทนต์เกี่ยวกับมหิดลของพวกเราต่อนะครับ ฝากติดตามกันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บาย